นักวิชาการเผยบนเวทีเสวนาทางออกวิกฤตประเทศว่าหลายคนสับสนเกี่ยวกับมาตราเจ็ดเพราะยังไม่มีความจำเป็นการเสนอของกลุ่มกปปสต้องอยู่บนเงื่อนไขให้นายกรัฐมนตรียุบสภาและลาออกจากรักษาการนายกจึงจะเข้าเงื่อนไขใช้มาตราเจ็ดได้แต่วันนี้ฝ่ายบริหารและนิติบัญญัติไม่มีความขัดแย้งกัน กลุ่ม สี่สิบ สว ประกาศหากรัฐสภาหยิบร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมมาตรา สองร้อยเก้าสิบเอ็ด มาโหวตในวาระสามเพื่อตั้งสสรผ่าทางตันนายสุเทพถือว่ามีเจตนาล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยดังนั้นแนวทางที่ดีที่สุดคือการยุบสภาและคณะรัฐมนตรีลาออกตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบ และ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด อุทยานแห่งชาติภูกระดึงเตือนนักท่องเที่ยวขึ้นภูสัมผัสลมหนาวช่วงนี้ให้ปฏิบัติตามกฎอย่างเคร่งครัดไม่เดินออกนอกเส้นทางที่กำหนดไว้พร้อมกำชับเจ้าหน้าที่เฝ้าระวังช้างป่าเป็นพิเศษโดยเฉพาะฤดูนี้ช้างจะเครียดอาจทำร้ายนักท่องเที่ยวเหมือนทำร้ายเจ้าหน้าที่เสียชีวิตก่อนหน้านี้
สนับสนุนโดย สบู่เบนเน็ต ซี แอนด์ อี